สวัสดีครับ มาเบิงผึ่งน้ำกันพี่น้องมื้อนี้มาเอาผึ่งไก่บ้านเหมือนเดิมนะครับ แถวหนองบัวลำภูครับพี่น้อง นี่ครับในหลักเสาไม้นี่ครับ กระถางตั้งอยู่นี่เอาลงแล้วครับ เป็นกระถางยกลงแล้วครับอยู่ยังสี่ก็อยู่นะครับผึ่งพกปลา มาอยู่บ้าน <laughs> ผึ่งโกนครับพี่น้องบ้านบ้านเขาเอิ้นเนาะ อีสานอีสานเอิ้นผึ่งโกนมาสั่น ผึ่งโพรงป่า อันนี้มาจับเขากล้องครับ มาบังคับเขากล้องแต่ครับ ประธานโจนะครับ เจ้าเก่าคนเดิมรูปรอคือเก่านะครับเนี่ย <laughs> มาเอาเข่าให้มื้อนี้สิใส่ควันครับพี่น้อง มันคือบ่อยากอยู่แต่ว่าท่านว่า สิเอาแบบเข่าควันเลย เอาบังคับใส่ดอดไปอีกช่วงนี้ก็อยู่ยากๆบางเที่ยก็หนีนะครับก็เลยสิมาใส่ควัน มาเบิ่งน้ำกันครับ พี่น้องใส่ควันแบบใด เฮ็ดง่ายๆครับ แต่ให้ได้ผลพี่น้องใส่แล้วก็ต้องอยู่เตรียมการนะครับ กำลังแต่งชุด ป้องกันจักหน่อยครับ ใส่หมวกนะครับคันบ่ใส่หมวกก็บ่แน่นอนของมื้อนี้เขาบ่รู้จักเฮาปานใดได้ผึ้งก็ได้ <laughs> วิธีเอาผึ้งเข้ากล่องครับมาเบิ่งนำกัน อันนี้สิใส่ค้อน ปกติที่ผมลง YouTube ไปก็บ่บ่ได้ถ่ายแบบใส่ค้อนนะครับคลิปนี้ก็สิเฮ็ดแบบใส่ค้อนให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่ามันเฮ็ดง่ายบ่โอกาสอยู่หลายครับ โอ้ฮังบ่ใหญ่ดอกครับ กำลังน้อยๆ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมก็ต้องรุ่นนางพญาไปคือเก่าครับ ถ้าจับนางพญาบ่ได้ก็ เบิดสิทธิ์ ครับพอมีความหมาย ก็คือต้องการนางพญามากก่อนนะครับ อืม รวงกับบ่ใหญ่ครับ มันอยู่ในโพรงน้อยๆพี่น้อง ครับโพรงน้อยๆรวงกับบ่ใหญ่ เหมือนเดิมครับก็เอากล้องขึ้นมาวางล่อใกล้ๆกับตำแหน่งที่เราเอานะครับ เอารวงออกไปแล้วไปจัดการ รัดใส่กับค้อนครับ เพื่อหลอกล่อให้ผึ้งต้องเข้าอยู่
โอ้มันจะลงเลิกบ่เนาะ
โอ้ยาวเนาะอืมอืม มันอยู่ในโพรง อันนี้ครับ ไอ้
โอ้ว่าแม่นหน่อยๆบ่แม่นดอก
รวงนี่ครับมีหลอดนางพญานะครับนี่กำลังกำลังที่เป็นหลอดนะครับ หลอดนางพญาครับนี่ครับ
ไข่
เนี่ยเนี่ยอยู่บนบนนะครับกำลังออก แต่ยังบ่ทันหุ่มครับ อันนี้ยังน้อยอยู่ ก็บ่ได้ดอกครับ ตัวนี้บ่ได้ยังน้อยอยู่
น้ำล้าง
นำไปเข้ากล้องบ่ได้คือเอาออก
น้ำน้ำอยู่เทิงขวดแบบ
ก็ต้องเอาเฉพาะรวงในเข่าค้อนนะครับ อยู่ในโพรงอยู่ในโพรงนะครับ
นี่กำลังออกมันก็
ข้างล่าง
เซ็ตผมแท้ออกมานี่
จานจิ้มมันถือตัวไปจิ้มถึงหัวขาดเด้
กำลังตั้งท่าครับตั้งท่าหานางพญา
ออกมา
อันนี้เจ้าภาพเพิ่นครับจัดการเอง
แค่ว่าเราจำถึงหัวเด้อ
อ่า
จิบหัวขาดเปล่าไร
ฝึกไว้เพื่อจับเองครับ เพื่ออนาคตนะครับเราเฮ็ดเองจับเอง อนาคตเลี้ยงผึ้งเป็นหลายร้อยกล่องอยู่ สวนหลายครับสวนหลาย
สิเป็น ไล่ไงบ่
ไร่ใหญ่ของมนงบัวลำพูเลย
น้องหัวฟู
ไร่แรก ที่ใหญ่ที่สุด
ว่าได้แยกเนาะ
ผักหวานอ้วน
โอ้อันนี้หลอดนางพญาอันนี้
เจ้าว่าน้ำผึ้งหอม
อันนี้บ่ได้เนาะประธานเนาะ
แซ่บ
บ่ได้ครับยัง
คือยัง
มันได้อยู่แต่ว่ามันยังบ่ทันได้ปิด
ยังบ่ได้ปิดอันนี้คือเสียเอาไม่เอาไปกระตาย
ยังบ่เป็น
เพราะว่า หลอดบ่ปิดบ่ปิดลูกบ่ปิดไอ้ลูกอ่อนนะครับ
เขาเอิ้นหยังก่อนเนี่ย
รู้ไก่
ยังบ่ได้ผล
หักว่าอะไร
เขาเอิ้นนมหยังก่อนนมผึ้งดิ
ลืมข้าวว่ามัน
ถ้าถ้าหลอดปิดนี่คือเอาไปเลี้ยงได้เล่นบ่
ครับผม
เอออันนี้หลอดบ่ปิดคือยังน้อยอยู่บ่รอดตายเนาะอันนี้บ่รอดตาย <laughs> เอาไปก็ต้องตาย
ตามาตาสิซิมมากิน
ถ้าหุ้มก้นก็คือโอเคมันเอาไปได้
อ๋อเป็นสิบ่
เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้
มันอยู่ทึ่งบ่
สิตัว
เอาแอนบ่
กำลังหานางพญาครับกำลังลุ้นนางพญา
หวานหวานขึ้นไป
เอามาเข่า ค้อนครับที่นี่
อันนี้มันมันเป็นมันเป็นแนวยาวเนาะเป็นแนวยาว
เออ วิธีเขาค้อนเอา
เขาขวางได้บ่บ่
แนวยาวแบบนี้เขาจะขวางแบบนี้ครับ
ครับ
ได้แนวขวางเขา
ขวางเอาแบบนี้
ก็ได้ครับ ครับผม
วิธีใส่ค้อนนะครับ ต้องกะระยะของค้อน กับลวงมันนะครับ ถ้าลวงยาวต้องตัดออก เนี่ยประธานเรากำลังจัดการใส่ค้อนครับ ลวงยาวตัดออก โอ้ลูกไหล
อันนี้เป็นผึ้งอันอันนี้เป็นผึ้งผู้ นะครับ
เออ
โอ้
หลอดผึ้งผู้ตัวที่เป็นตุ่มนะครับ
โอ้ติเป็นอยู่วะ
ไม่ยัง
อืม อันนี้ก็กรีดออกไป
เดี๋ยวจะอ่อน ตาตอนนี้
อ้าวทำไมนานมาแท้
รออยู่ครับรอผมอยู่
บ่
ขนาดต้นเดือนกุมภามีนาแล้ว
ต้องเจาะเนาะเจาะเจาะปองครับ
ครับยาวต้องเจาะสาม
เจาะเอาปอกกล้วยเข้าผูกครับเอาปอกกล้วยครับ
เอาดากขาวๆไปยังดากมันขาวๆนี่เนี่ยมันเงื่ง
ผึ่งยังผึ่ง
เคยเคยเคย
ดากขาวๆสงสัยอาหารมั้งน้ำอาหารเข้ามาน่ะ ติดติดขาติดก้นบ่
เอาแมงสาบก็ออกแล้ว
ผึ้งผึ้งงานครับ
ผึ่งงานน้ำอาหารมากครับ น้ำอาหารที่มาเข้า
แมงสาบก็ออกแล้ว
<laughs> มันหาอาหารมาเข้า
นิ่งแล้วบ่นิ่งเลยบ่
นิ่งนิ่ง
แสดงว่าท่าน
เดี๋ยวผูกผูกค้อนไว้ก่อนจะค่อยหานางพญา
น้ำอยู่
นี่ใส่ปอกกล้วยครับผูก
ได้หลายไปใส่เบิดเขาได้คันเบิดแล้ว แสดงว่ามันทันออกมาเนาะ
หลายๆคลิปครับบ่ได้ ลงคลิปแบบติดค้อนให้พี่น้องเบิ่ง
ท่านออกมาอยู่ข้างใน
สำหรับคลิปนี้ก็มาติดค้อนครับ มาติดค้อนแบบนี้มันมันอยู่ดีครับติดค้อน เพราะว่าเขาก็มีลูกมันอยู่ เชื่อมค้อนบ่ได้ก็อยู่ต่อไป ถ้าอยากเลี้ยงผึ้งพี่น้องเบิ่งครับได้เบิ่งให้จบคลิป
อยู่ครับ
นี่ครับ
โอ้ย
รัดปอกกล้วยครับแบบนี้นะครับ
โอ้ยให้ว่าให้ฝีมือแน่สันดอก
รัดแบบนี้ทั้งล่างถ้ามัน
เสียเจ้าภาพแล้วประธานบ่ท่านเจ้าภาพเลยพ่อได้ว่านั่นนะ
ถ้ามันเป็นตรงเต็งไปก็รัดทั้งล่างอีกครับ
นางพญาท่าอยู่ครับ
ข้างบนรัดสามคอ
ตาประธานบ่นั่งว่ายาก
เนี่ยครับเอาแนวของด้วงติดกับค้อนด้านบน
ยังเลยครับปล่อยเลย
ปอกกล้วยบ่ต้องบ่ต้องปาดปล่อยเลย ไม่มีสารเคมี
มามาล้างมือมันนะ
อันนี้คือผึ่งงานหน่อยเนาะอันนี้คือผึ่งพูนบ่ประท่าน
ครับ
ผึ่งภู
หลอดเพิ่งผู้ครับ
อันนี้หลอดผึ่งงานหน่อยเฮา
ครับผมอันนี้หัวน้ำหวาน
ถ้าหัวน้ำหวาน
ทำไมอยู่ไหนล่ะทำไมไม่เห็นโอ้ย
เชื่อมแบบนี้นะครับ เอาไปเป็นตัวอย่างเบิ่งครับเวลาเอาใส่ค้อนนะครับพี่น้องที่บ่เคยทำกัน
พอแล้ว มีหัวน้ำหวานหนึ่งชิ้น
ส่วนมากเพิ่นก็เอายางนะครับรัด รัดตามแนวแต่ว่าเป็นสารเคมีก็บ่เอารัดมันต้องเด็กถอดออกอันนี้ผูกไตค่าเลยครับ ติดไว้ตลอดไว้เลยปอกกล้วยครับ
กำลังสิเก็บน้ำหวาน
ไม่มีสารเคมีพอมัดล่วงติดค้อนแล้วก็มาหานางพญานะครับรุ่นกัน สมุกพลพ่อให้ออกมาครับสมุกก็คือปุยบักพร้าวแห้งนะครับกาบักพร้าวแห้ง บ่มีสารพิษครับ พ่นเบาๆพ่อให้ออกมา พอนางพญาออกมาก็จับเลยครับ เอาเธอเขากองน้ำไปเลี้ยงสวนมะพร้าวน้ำหอมเกสรเยอะ น้ำหวานหลายสวนมะพร้าวครับ
ถ้าตายคือกลุ่มนี้เห็นบ่
อ๋อก็บินขึ้นสูงเหรอ
ห่วย คือว่นแล้วล่ะวัน คือว่นสูงแล้วล่ะ
มันเกี่ยวกันเกี่ยวกันมันเข่ากองแล้ว
เรียกว่าได้น้ำหอบบ่อีกแล้ว
เข่ากองแล้ว
ฮะ
มันเข่ากองแล้ว
งานบ่
คนหนาขึ้นหนาขึ้น
เห็นทั้งกองแล้ว
หนาขึ้นบ่เนาะ หนีไกลๆมันสิเหยียบมัน
เบิ่งมันจิตใจออก
อยู่ทั้งกองเต็มเลย
มันหนาขึ้นเรื่อย
ใช่ไหมผมจับรอดรอดเท่แรกนี่แล้วแล้ว
งานผมถือมัน
ได้โคนเสาลงแล้วครับมันหายากนางพญาบ่ออกมาจักเตือ นางพญา เพื่อแป๊บเดียวครับเนี่ยเรียบร้อยประธานโจออกเข่าก้อนเลยครับจับได้เข่าก้อนได้บริไทยให้พี่น้องเบิ่งว่าจับเข่าตอนใดครับผมก็ไปธุระแป๊บหนึ่งกลับมา เรียบร้อยครับเมื่อกี้นะครับมันก็อยู่บนกล้องนะครับ ที่นี่ประธานโจเพิ่นกลับกล้องลงข้างล่าง พวกเพิ่งก็ไต่ขึ้นข้างบนก็เจอก็ได้จับได้ครับ แบบนี้ครับต้องกลับครับกลับกล้องมันก็ไต่ขึ้นข้างบนขึ้นก็มองเห็น จับได้ครับ ที่ลักษณะที่หานางพญานะครับ ที่นี่มาเอาค้อนเข่าครับเอาในกล่อง นี่ครับประธานกำลังเอาค้อนเข่าวาง พิธีวาง ครับเฮ็ดง่ายๆครับก็เอาเข่าแบบนั้นนะครับที่เรามัด ล่วงติดค้อนไว้นะครับ
ผมก็บ่กล้าคือกันแต่บ่ หมอเพิ่งมาเอง พ่อพ่อ พ่อคนเอาว่าเดี๋ยวเอาแต่ห้างเงินบ่
นี่เลยครับ
แม่มันบ่
อันนี้เอาเข่าแค่สองค้อนนะครับมัดด้วงเข่าแค่สองค้อนพอครับ ใส่แบบนี้ ลักษณะนี้ครับ นี่ก็วางค้อนเป่าเข้าไป ง่ายๆครับเฝ้าๆรีบๆตัดกระดาษถุงหัวอาหารนี่แหละครับ ปิดข้างบนนะครับใส่ไปแค่นั้นก็ปิด ฝานี่เข้าไป ที่นี่ก็ปิดฝาครอบเขานะครับ ปกติก็บ่ได้ลงคลิปแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับคลิปที่ใส่ค้อน อันนี้แบบใส่ค้อนครับ ง่ายๆ เพื่อนำไปวาง ประมาณปล่อยนางพญาแล้วค่อยเอาค้อนเข้าเพิ่มอีกครับ ที่นี่ก็มาถึงสวนครับ มาหาตำแหน่งว่างครับ ที่เฮาเอาเข้ากล้องแล้วพี่น้อง สวนเป็นป่าไผ่ครับมีป่าไผ่ป่าบักพร้าวครับป่าบักพร้าวน้ำหอมก็อยู่นี่แหละครับติดกันนะ นี่แหละครับ
อันนี้มันจะฮ้อนแน่เด้นี่ฮ้อนบ่นี่ ยังมีกระเบื้องอยู่
ใส่กระเบื้องแต่ว่าบ่อยากให้มีแสงปานใด แต่ก็ได้อยู่ถ้าหากใบไม้โป่งขึ้นนี่ก็โอเค
ทั้งคนมันสิเป่งหลอดมัน
ควันอยู่ข้างล่างครับ พาปิดอยู่ข้างบนแล้วก็ ให้อาหารไว้ข้างบนอันนี้น้ำผึ้งนะครับ
น้ำผึ้งแท้
น้ำผึ้ง
จะให้อยู่ประมาณสามรอบอันนี้คือหลอดนางพญาครับผม
หลอดนางพญาอยู่จุดนั้นครับ
อ่านี่คือหลอดนางพญาครับ
วางตำแหน่งนี้ครับอันนี้ให้อาหาร ให้อาหารไว้ครับให้สามรอบ
สามรอบครับ
จักมือให้อีกทีนึง
ก็อีกสองมื้อครับผม
อีกสองมือให้อีก
บ่ต้องให้หลายครับผมให้ทำนี่พอประมาณสองซ้อน แกงหรือสามซ้อนครับไม่เกินนี้ครับผม
อืม โอเค
ลายมันบินมันตก ฝนสิ
ประมาณนี้
ปีกติดบินบ่ได้
เดี๋ยวจัดให้ลงล็อก ให้สาม เทีย แล้วก็ยศให้ พอมันล่วงจับแล้วปล่อยนางพญาแล้ว ก็เสริมได้เห็นปะ
เติมครับเติมได้
เสริมไอ้ค้อนเข้าไปอีก จัดค้อนเขาเสริม
วันนี้ปล่อยขอบนิดนึง นี่ปล่อยขอบนิดนึงให้เพิ่งขึ้นมาน้ำน้ำหวานลงไปครับเพื่อ บังคับให้เพิ่งงานเชื่อมครับเพิ่งงาน
ปล่อยขอบนี้ไว้เนาะเออให้มันขึ้นมานี่มามาเอาอาหารไปเลี้ยงเลี้ยงลูก
เชื่อมคอน
ก็เชื่อมคอดต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกจักหน่อยนึง โอเค มาเมื่อเนี่ยก็ยกยกขึ้นกับบีบต้องใส่
เปิดข้างหลังนะครับ
เปิดข้างด้านนั้น
เปิดข้างหลังก็เติมใส่แล้วก็
อืม ที่นี่ก็เปิดหนาได้บัดนี้
เดี๋ยวเอาลวดพันก่อน
เออ
ลูกพันก็ได้ครับผมงานล่ม
เรายันล้ม
โอ้ยอยู่ในเป็นบ่ลบหนัง
บ่บดถือ ลัดรถ ตั้งแต่อยู่ประเทศนอกครับยังถล่มเนาะ
มาเบิ่งมาแย้ง
ผึ้งโพรงป่า
เอาหูออก
หนองบัวลำพูครับเจ้าแรก
ที่ออกนอกพื้นที่
อันนี้อยู่ใกล้ๆป่าบักพร้าวน้ำหอมนะครับ เลี้ยงใส่สวนไผ่สวนป่ามะพร้าว
เอามาผสมเกสรมะพร้าวน้ำหอม
ครับ ที่นี่เปิดเปิดป้องให้เขาออกหากิน เออเปิดป้องมานี่
เอามาผสมเกสรครับเกสร
น่า ครับ น่าเปิดป้อง หากินมานี่ครับ ก็เริ่มอยู่ไปนะครับ พี่น้องไปสวนมะพร้าวครับอยู่ติดกันนะครับสวนเพิ่นปลูกมะพร้าวน้ำหอมหลายครับมะพร้าวน้ำหอมสีทองครับพี่น้อง มาส้มครับมะพร้าวน้ำหอมสีทองครับอันนี้เพิ่นเพาะครับเพาะ เบี้ยกาครับต้นกาของมะพร้าวน้ำหอม ต้นเท่าไรก็ส่งขาย ร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบบาทตัวห้างามงามพอละ
อืม หักเต็มเลยเนาะ
มาเต็มไปแต่ไงเดี๋ยว
ต้นละร้อยห้าสิบบาท นี่ครับ ต้นกล้าของมะพร้าวน้ำหอมอันนี้ประธานโจเมาแล้วนี่ครับ
เอาแล้วครับ
<laughs> เอาไปทดลองสามปีครับพี่น้องปีที่สี่เรียบร้อยเลยได้กิน
ใครสนใจก็ติดต่อมาครับผมเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับผม
ครับเดี๋ยวทิมเบอร์ไว้พี่น้องอยากได้ติดต่อมาครับเอาไปปลูกมะพร้าวน้ำหอมสีทองครับหวานหอมกลืนลงท้องหน่อยหอมออกมาอีกครับนี่บ่เป็นเว้าเล่นครับผมซิมแล้วครับโอ้ยต้นกล้าลายตัวนี้เต็มเลย เพิ่นเพาะพันธุ์ครับ เจ้าเดียวครับในหนองบัวลำพูพี่น้อง มีเจ้าเดียว ต้นกล้าละร้อยห้าสิบบาทก็พอซื้อนะครับ สามปีปีที่สี่ได้กินเลยครับ อันนี้เพิ่นบอกเลย ขายบ่ได้ขาดครับแม่ค้าก็มารับประจำอยู่ท่าน บ่พอกัน ส่งทุกมือครับ ต้นกล้าร้อยห้าสิบบาทต่อต้น เพราะว่ามันแปลกครับสีทองหอมกินแล้วติดใจนะครับพี่น้องผมก็ติดใจแล้วบักพร้าวเจ้านี้ครับมาเบิ่งต้นใหญ่นะครับ นี่ครับสวนเพิ่น เพิ่นปลูกเป็นแนวยาวนะครับ มะพร้าวน้ำหอม นะครับแม่ค้าอยากได้ก็มาเอาน้ำเพิ่นนะครับเนี่ย โอ้นี่ต้นต่ำๆประธานโจยืนเทียบดูมันบ่สูงเนาะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยทับเนี่ยครับเนี่ยประธานโจแล้วยืนเทียบต่ำๆอันนี้สามปีสี่ปีเนาะ
ครับ
สี่ปี
เจาะเจาะรอดเลย
จอหลอดได้เลยเนาะโอ
ครับเจาะเรารอด้ดูดเลยครับ
ย โอ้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 ยงามมางามเลยครับสีทอง
ร้อยหกสิบครับความสูงผมครับผม
<laughs>
<laughs>
อืม
ประมาณเดียวครับ
โอ้อยากได้ไล่มาได้อพี่น้องในประธานโจยังสิสูงกว่า
ทุกต้นครับผม บ่แม่นเป็นบางต้นนะครับทุกต้นเลยครับ
ครับ ต่ำๆครับหลายต้นหลายต้นปนป่าไผ่ไป อันนี้อันนี้เนี่ย ยกนอกๆนะครับเนี่ย ไปข้างในอีกทีนึงครับมีทั้งหมดเผาแก่อ่อนนะครับผสมผสานกันไปครับ มามาอย่างสี่ก็อยากเอาไปกินเคยมาแล้วครับ มาอีกกับไทยอีกพี่น้อง สะออนนะครับพี่น้องมะพร้าวน้ำหอมเพิ่น มะพร้าวเมืองหนองบัวลำพูครับ <laughs> พี่น้องใกล้ๆกับมาเอาเด้อครับ
นี่พ่อได้นี่
ต่ำๆครับเนี่ย แซ่นี่กับเพียงพอเพียงเอวเลยครับเนี่ย พอเพียงเอวเขา
โอ้ปากหลอดได้เลยครับ
เนี่ย ครับเนี่ย <laughs> หลอดเสียบเลยครับ
หลอดเสียบเลย
จักปีก็น่าสี่ปี
ชิมให้เบิ่งว่าอร่อยบ่
โอ้
สามปีละ
สองปีแปดแปลว่าสามปีเนาะออกลูก
ชิม
ซิมบ่เนี่ยเอาลองซิมมึงดูเอา
ชิมชิม
หวานมัน
หวานหอม
บ่บ่ได้บ่บ่ให้ปากหลอดวะ
เออ หอมบ่ลองมึงดูหอมบ่ถ้าหอมก็บอกเพิ่นว่าหอมเด้อคันบ่หอมก็ว่าบ่หอม บอกเพิ่นตรงๆโลด เอาข้อประกัน เอาข้อประกันเลยคันบ่หวานบ่ แต่ว่าหวานแท้เจ้านี่กินแล้วเอาไปเท่านึงแล้วผมเอาไปห้าสิบลูก เรียบร้อยกินเบิดแล้วครับ
คันได้อีกหน่วยหนึงนี่สิรู้รสอยู่นะครับ
<laughs> หวานดีป่ะ
โอ้ยหวานครับหอม
หอมหอมหวาน
ขึ้นดังเลยครับ
มันสุดยอดเลยบักพร้าวมื้อนี้เนาะ
สุดยอดใครสนใจก็
พันนี่แน่นอนอีหลี
ทักมาครับเนี่ย
แซงข้างประธานนี่ป่ะ ครับแซงนี่ครับสิเอา ไปบ้านนะครับ
ชิมแล้วครับเนี่ย
ครับอันนี้เอาเอาแซงนี่ได้พอดีพอดีเนาะ
พอดีพอดีครับเนี่ย
เอาตัดเลยครับเอาแซงนี่นะเอา อยู่กับประธานโจเนี่ย จักลูกนะครับนับไป ยังยัง
แต่ว่าชิมไปสองลูกแล้วครับ
วันที่ยี่สิบกว่าลูกเดี๋ยวบ่แซงเนี่ย
แต่ว่ายังไม่รู้รสกันได้อีกลูกนึงเนี่ยรู้รสเลยนะ กินแต่น้ำ
เอาละท้องแขก
ได้ได้ยี่สิบกว่าลูกเนาะ เอาได้ครับ
ใครสนใจก็ทักมาครับผมโทรมา
มันมีต้นนี้กระดก ต้นพุ่นกระดก
มามาให้พี่น้องเขาเบิ่งดิไอ้แซงหนึ่งนี่มันบ่แม่น บ่แม่นว่ามันติดลูกเดียวเด้อครับเด้อขวดหนึ่งนะ คนนะครับสอง สามพุ่นเด้อครับขวดหนึ่งนะ
ออก ออกเป็นคู่เนาะ
ครับเพื่อนเนี่ยครับเนี่ยมาเบิ่งใกล้ๆเลยครับเพื่อน นี่ครับ
เออมันออกเป็นคู่ออกเป็นคู่ครับออกเป็นแซงแซงละสามลูกไปเลย
ออกเป็นออกเป็นซ้อเป็นแซงที่เลยครับ
อืมพันนี่เพิ่งได้เคยเห็น
ลูกละเด้อครับเนี่ยลูกละเด้อครับแต่ว่าออกสาม
ออกสาม
สามลูกครับต่อขวด นะครับ
โอ้
ดกครับครับ
ดกดกอีหลีดกอีหลี นี่ครับ
แปดสามบ่
มันแซงไงเออ
เอาเอาท้าย
ระวังหน้าผากกันนะ
โอ้ยเฝ้าไผโทร
เอา
ท้ายตอนจมได้ไหม
มาบ่ มีคนโทรมาน่ะ
โอ้มันแซงไงครับ
ไหวบ่
ได้ปะ
เรียงขาน้ำนี่ไหม
โอ้โหไหวบ่ล่ะเอา <laughs> หนักหนัก
อันใดล่ะ อ๋อ
มาส้มปลาผักหวานครับในสวนเดียวกัน <laughs> ผสมผสานครับเพิ่นปลูกไว้ เอ๊ะเลี้ยงผึ้งดีนะครับแถวนี้มีไอ้ปลูกหมากไอ้เด็กชมพู่ กำลังดกเลย ผึ้งมากคักครับ อันนี้ผักหวานป้าผักหวาน จักร้อยต้นผักหวาน สองร้อยต้นครับ อันนี้ผักหวานเก็บทุกมือครับเนี่ย ต้นตำตำ สองร้อยต้น พี่น้องใกล้ๆกันครับอยากได้ไปแกงกันมาเอาด้วยครับเด้อมาซื้อไปแกงครับ หอมครับ ผักหวานสดๆจากสวนนะครับ ของน้องบัวลำพูนะครับ สายออกมาทางโน้นสังเขาเนี่ย
ฮอดบ้านเท่าเท่าเบิ่งรูปรูปไปว่าเจ้านั่นน่ะ
อันนี้กำลังโกง เนี่ย พอเพียงหัวประทันเนาะ
ครับ
กำลังขึ้นกำลังงามนี่กำลังสิออกออก
พอดีแกงเลยเนี่ยครับเนี่ย
ออกออกยอดแม่นบ่
อ่อนๆเลย แต่ว่าข้างในได้จัก
อ่อนโพด จากสองสามมือ
สองสามมือพอดี ตัวนี้ครับ
ขับมาแก่งให้
ผักหวานปลูกสองร้อยต้นก็เอาละ
ครับ
อยู่ได้แล้วครับ นี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดดีครับพี่น้อง
ขับมาแก่งวะ รับแขก
สวนผสมผสานอยู่กับนาครับ เป็นนาเป็นสวนนะครับพี่น้อง อยู่กับป่าเผาน้ำหอมครับ อ๋อมีอินทผลัมกำลังออกช่อตอนนี้
ติดลูก
โอ้งามเนาะ
ครับ
กำลังออกออกช่อออกเป็นส้วมครับ อินทผลัมกำลังออกลูกน้อยๆโอ้งามงาม เอาว่างระดับไอ้ นี่ก็สายน้ำหยดตัวนี้ พอหอดมันนี่ก็เอาอีกแซงหนึ่งมันงามนะครับอยากได้อยากได้ไปกิน
มันงามอยากได้อีก
<laughs> มันหอมครับผมก็ได้ติดใจนะอยากเอาไปไว้ให้ลูกให้หลานกิน ถ้ามีแม่ค้า
ผมโชว์ป่ะ
ใกล้ๆกับว่าเอาด้วยครับเด้อใกล้ๆกัน <laughs> ประธานโชว์นะครับ
ใส่ลงหำบ่รับรองเลย <laughs> อยู่โดนหลาย
บักพร้าว น้ำหอม มาชมสวนบักพร้าวเอาผึ้งลงกล้องให้เพิ่นเรียบร้อยวางกล้องผึ้งแล้วนะครับสวนบักพร้าวกับส้มแล้ว ที่นี่ก็กลับบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันนะครับถึกใจก็ติดตามกันนะครับ พี่น้องกดไลค์กดแชร์กัน ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกทุกคนนะครับ สวัสดีครับ